ถ้ามาแบบอำพรางนะคะแต่ใส่แมสใส่หมวกเพราะว่าร้อนมากสวัสดี
โอ้ไม่ไร
ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณจิตตาภูมิใจแม่มีคนดีสองคนชื่นชมลูกสะใภ้ก็น่ารัก
มีที่ลงเหรอ
โทรหาเขาค่ะ คุณโทรหาเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาไปรับได้เป็นเด็กในในบ้านนี่แหละ
เดินนะ
ดิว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 
พี่ก็มาแล้ว
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
จำได้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ปีเนี้ย
กินข้าวกันก่อนไป
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
จะไปหาผู้หญิงนี่แหละ
เริ่มกินข้าวเลย
ทีนี้
ข้าวอยู่
บอกให้ฟัง
เดี๋ยวหนู
เราต้องสับตรงนี้ อันนี้หมูหันใช่ไหม
หนูยังไม่มา
เราจำได้
อ๋อหมูหันแล้ว
ที่ปีที่แล้วที่เขามาสับตรงนี้ ว่าจำมาได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ขอให้ข้าวเลยจ้า
สวัสดีจ้า นี่เขาไม่รู้นะว่าหนูเป็นใคร
กินก่อนนะถ้าถ้าไม่กินนี่ให้สับ
กินข้าวก่อนเร็ว สวัสดีจ้า เขาเขาไม่รู้หรอกว่าหนูอ่ะ
เดี๋ยว
กล้าแล้วมันจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วก็ไหมอยู่แล้วก็แม่แม่ครัว
มาแล้วจ้าแม่แม่หนองเอียนหมูหัน สวัสดีผู้ชมนะแม่แม่หนองเอียนหมูหันมาแล้วค่ะ มาเคลียร์ที่แล้ว
กินหมูนะคะ
กินข้าวนี่ก่อน ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องเอามานะ ถ้าไม่กินอ่ะ กินข้าวนี่ก่อน
ก็เลยก็จะมาดูว่าที่มันสับตรงไหน
ก็เดี๋ยวมาทำนี้ก็ได้ง่าย
เพราะว่า
ตรงนี้ก็ได้
ๆ เออ ได้เดี๋ยวก็ทำตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลือกเอาไม่เป็นไรหรอกกันเอง
ในครัวมาคุมในครัวเลย
เจอแม่ไหม
ที่มันตับตับมันไหน
จะถาม
อ่ะพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้
เพราะเราต้องลอง
ได้ไหม
มาตอนไหนก็จองได้ตอนนั้นแหละ
บ่ายสองอ่ะ
เราต้องลอง
ไม่ใช่ไหม
กี่โมงอ่ะ
บ่ายสอง
กี่คน
นี้แหละก็
ไม่เดี๋ยวเราจะ
ของเรากี่คนประมาณไม่เกินสิบทางวังฝั่งนี้
รับเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะล็อกไว้ให้
หกแล้วเราอ่ะของอาจารย์อาจารย์
ไปนับจำนวนคนของเราเท่าไหร่
ของเราอาจารย์สาม
แกจ้าสามเหรอ
สามสี่สิบ
แม่แม่หนองเอียน
แม่แม่น้องเย็นเอาแม่แม่ลงไปเราลูก แม่แม่เราลูก
แม่หนองเอียนเอาหมูหันมาช่วยค่ะ
เพราะเรากินไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
พอดีเราไม่รู้ว่าจะมาลงเราจะเอาลงทีเดียวเลยไงเราไม่รู้ใช่เราจะไปดูว่า
เอาโต๊ะมาด้วยได้ไหมคะ มีโต๊ะไหมล่ะ
ไม่ตรงนี้อย่างเนี้ยวางได้ตัวเดียวเอง
อ่ะ
เที่ยวที่แล้วเขาก็มาสับตรงนี้
จับนี่แหละจับนี่เออได้
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวหมูมีมีผู้ชายอยู่เดี๋ยวให้
มันสับแป๊บเดียวพูดเดียว
ใช่รู้
ผู้ชายยกโต๊ะลงมาให้ตัวหนึ่ง
วันที่แล้วพุธเดียว
ปุ๊บเดียว โอ้โหอย่างนี้ใครก็คนล่ำลืออยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวจะได้รถวนมาตรงนี้เลย
วันนั้นไปเจอ
เอาลงตรงนี้เลย
ไปเจอที่วัดอะไรที่กรุงเทพอะไปอยุธยามาก็เลยแวะไปคณะพ่อคณะพ่อน้องนุ่นน่ะก็ไปแวะดูเขาก็บอกว่าจำเขาได้ไหมเขาอยู่ตลิ่งชันหนู
ใครกางเกงเขียว
ใครอ่ะ
ขอโทษจริงๆหนูจำไม่ได้จริงๆเนาะหนูจำไม่ได้ก็วันนั้นน่ะจะไปกินหมูที่งาน
เอาแม่ครัวคนเก่านี่ไงเราจับ
อ๋อ
บ้านแม่ใหม่ เราบอกว่าอ้าวทำไมจำหนูได้จำได้สิก็ไปขอหมูกับ
ก็ได้มากินข้าวก่อนเราดิไปแล้ว
อ๋อ
เราก็จำ
เอาส่งออก
อืม
เขาได้
มาก่อนไง
อ่ะกินน้ำค่ะ มีน้ำน้ำพระเอกไป
พระเอกเหรอ